สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียสินค้าขายดีบน ebay Amazon กับ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนหาของ ขายของนะฮะ ebay Amazon นะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย และที่นี่นะครับที่แตกต่างจากที่อื่นเลยก็คือ เรามีเครื่องมือหาสินค้าขายดีครับ เพื่อนๆกดไปนี่จะเห็นของที่คนไทยขาย ฝรั่งขายบน ebay แบบเป็นตัวอย่างที่มันขายออกแล้วจริงๆ ทั้งสิ้นเลยครับ อ่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ขายบน ebay ราคาผมว่าโอเคอ่ะ 12.88 ดอลลาร์นะครับ ไม่มากไม่น้อยนะฮะ 400 กว่าๆแต่ที่สำคัญครับนี่ 800 โซ นะฮะ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามาดูถึง 51 คน แปลว่าสินค้าตัวนี้ยังอยู่ในความต้องการของตลาดสุดๆนะครับอ่ะให้ดูตัวอย่างเลยครับ นี่ ก็คือจี้ธรรมดาแต่จี้ลักษณะนี้นะฮะ นี่ขายดีมากๆเลยนะครับ คนกดเข้ามาดูถึงวันหนึ่งนะฮะ 50 กว่าคน แล้วขายถึง 800 กว่าโซ แล้วขาย 800 กว่าโซ ขายดีจริงไหม ดูครับ มีนา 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 อยู่นี่ช่วงนี้มีนานี่กดไป 10 กว่าชิ้นแล้ว นะครับ แฟบนี่ครับแฟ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 บโอ้โห ขายดีจริงๆ บอกเลยนะครับ จะเลยไม่เลย <laughs> อ่ะ ก็เป็นไอเดียสินค้าตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งขาย แล้วก็ถ้าเกิด คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขายตัวนี้ตัวเดียวไม่รวย คุณต้องมีสินค้าหลายๆอย่าง และถ้าจะให้รวยยอดขายเป็นแสนนะครับ คุณต้องลงสินค้าบน ebay 200 ชิ้นขึ้นนะครับ 1 ไอเดียต้องของที่เคยขายได้แล้ว อย่างเงี้ยก็คือเป็นหนึ่งในนั้น 2 คุณต้องรู้ด้วยว่าธุรกิจคุณเนี่ยสินค้าของคุณเนี่ยขายด้วย keyword อะไร และคุณตั้งใจลงไปวันละชิ้น วันละชิ้น ให้ได้ 200 ชิ้นขึ้น แล้วผมกล้าการันตีเลยว่ายอดขายหลักเดือนละหลายหมื่นหรือเดือนละเป็นแสนบน ebay ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วถ้าเกิดวันละชิ้นเนี่ยนะ 200 วันก็ไม่ถึงปี คุณก็สามารถสร้างยอดขายจนที่คุณพึงพอใจได้แล้ว ขอให้คุณตั้งใจทำจริง เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอเฉลยมาได้นะฮะที่โค้ดนะฮะ U28032020551155 จัดไป อ่ะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆ ในเมื่อเราขายของออนไลน์ ลงทุนก็น้อย ค่าเช่าก็ไม่มี ขายฝรั่งกำไรก็ดีกว่าขายคนไทยแถมโอ๊ตออนไลน์ ยังมีนะ เครื่องมือที่ทำให้คุณกระจ่างเลยว่าไม่ต้องมานั่งถามเลยว่าขายอะไรดีนะฮะ หลักสูตรเรา มีเครื่องมือช่วย แล้วก็เครื่องมือตอนนี้มีโปรโมชั่นเพียบทั้งคนใหม่คนเก่านะฮะ แชร์ไปนี้แถมเพิ่มกัน 3-4 ปี 2 ปีแล้วแต่โปรนะครับ มาดูได้ ใครสนใจเรียนกับเรานะฮะ ถ้าไม่อยากแบบ เหมือน 10 กิโลอ่ะเงิน 1 ล้านเนี่ยคุณจะเดินเองใช้เวลากี่ปีกับ ซื้อความเร็วนะครับ ซื้อประสบการณ์นะฮะซื้อเครื่องมือที่ทำให้คุณไปถึงร้านได้เร็วขึ้น ในราคาแค่หลักพันเท่านั้นเอง นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ oatonline.com นะครับ คลิกเข้ามาแล้วก็มาตรงตำแหน่งเพิ่มเพื่อนนะฮะ ตรงนี้นะ จะเข้ามาคุยกับเราทาง LINE แอดเป็นการคุยแบบ private นะฮะ บางคนไม่เข้าใจ LINE แอด Official Account นี่ว่านึกว่าคนอื่นเห็น ไม่มีใครเห็นนะฮะ พิมพ์เองก็ได้ @oatonline oatonline แต่อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ โทรมาก็ได้ 0888611616 โทรมาปรึกษาก่อนนะครับ เรามี YouTube ทำทุกวันนะฮะ เพื่อนๆก็ตามเข้ามาติดตามได้ บางอย่างก็ให้สมาชิกหน่อย บางอย่างก็เปิดกันเห็นเห็นเต็มๆนะฮะ ยังไงก็เวลามีคลิปใหม่ ถ้ามันเตือนได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้อง กดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เรามีโซเชียลอื่นๆ เช่น Twitter Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อนๆ ไปละขอบคุณครับ สวัสดีครับ